สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการสั่งซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์กับทางกองสลาก.com ค้นหาเว็บกองสลาก.com เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์แล้วเลือกเลขที่ต้องการ เลือกจำนวนที่ต้องการ กดหยิบใส่ตะกร้า กดชำระเงิน ในกรณีที่ลูกค้ายังไม่ได้สมัครสมาชิกก็สามารถสมัครสมาชิกได้ง่ายๆ เพียงแค่กรอกเบอร์โทรศัพท์ของลูกค้าเพื่อขอรหัส OTP กดขอรหัส รอรหัส OTP แล้วนำมากรอกลงในช่อง กดชำระเงิน ขั้นตอนการโอนเงิน ให้ลูกค้าโอนเงินไปยังบัญชีบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์ที่โชว์บนหน้าจอได้เลยครับ ในส่วนของการแนบสลิปก็ง่ายๆ เพียงแค่เลือกวันที่และเวลาให้ตรงกับสลิปที่แนบไป และแนบรูปภาพการโอนเงิน ในกรณีที่ลูกค้าแนบวันที่และเวลาไม่ตรงกับสลิป หรือไม่ได้แนบสลิปมาเพื่อยืนยันการโอน ทางระบบจะไม่สามารถยืนยันการสั่งซื้อได้ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมทำตามขั้นตอนให้ครบด้วยนะครับ กดยืนยันการโอนเงิน กดเข้าสู่ตู้เซฟสมาชิก รอการยืนยันจากเจ้าหน้าที่ หลังจากนั้นลอตเตอรี่ของลูกค้าก็จะถูกเก็บไว้ในตู้เซฟของลูกค้า เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการสั่งซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์กับทางกองสลาก.com ขอบคุณครับ